จินหลัน จะให้แม่พูดกับเจ้าสักกี่ครั้งถึงจะพอ ตั้งแต่ท่านทวดของท่านทวดของแม่ก่อตั้งร้านปักไหมเหอซิ่วแล้ว พวกเราก็สืบทอดงานนี้ทุกรุ่น โด่งดังทั่วเมือง
อะไร
ขนาด
ฮ่องเต้
ก็ส่งเจาะจงใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา
อืม
เจ้าเป็นเพียงลูกสาวคนเดียวของบ้านเหอนะ เจ้าจึงต้องสืบทอดกิจการของเรา
เฮ้ยเกือบไม่ทัน
เฮ้ย ตั้งแต่เล็กจนโตจะไม่เคยแตะต้องเรื่องการฝีมือ วันๆเอาแต่ถือดาบถือกระบอง มันน่าดูซะเมื่อไหร่นะ
เหนื่อยจังเลยอะไรเนี่ย
เฮ้ย
หืม
มีลูกสาวอย่างเจ้าเนี่ยนะ ไม่เพียงสืบทอดกิจการไม่ได้ สงสัยร้านเหอซิ่วที่โด่งดังของเราอาจจะต้องล่มจม
หนูจะตายอยู่แล้วพ่อทำยังไงดีท่านพ่อ
เพราะฝีมือของเจ้าด้วยก็ได้ เมื่อข้าตายไป จะให้ข้าสู้หน้าบรรพชนได้ยังไงกันน่ะ
ก็
อะไร
เพราะเจ้าไม่เอาถ่านเองยังจะพูดอีกอะฮะ
หรอ
เขาบอกเจ้าแต่แรกแล้วนี่งั้นจะแต่งเมียน้อยให้ข้าช่วยคลอดลูกให้แต่เจ้าก็ไม่ยอมอ่ะ
นี่ท่านพูดอะไรนะ
เปล่าเขาไม่ได้พูดอะไรหรอกฮูหยินพูดเถอะพูดต่อไปเลยฮูหยินพูดเลยอ่ะพูดไปเลย
จินหลัน แม่พูดกับลูกอยู่นะได้ยินหรือเปล่า
อ๋อฮะ ได้ยินข้าได้ยินที่แม่พูดหมดเลย
เฮ้ย แม่กลุ้มใจจริงๆอีกหน่อยเมื่อลูกออกเรือนไปอยู่กับคนอื่นลูกจะอยู่ได้ยังไงกันเนี่ย
ฮะอุ้ย
นะ
อะไรนะ ออกเรือนเหรอ
ออกเรือนแล้วยังไงล่ะทำเป็นตกอกตกใจไปได้อย่างกับลูกแมวถูกเหยียบหางยังไงอย่างนั้น
ข้าเคยบอกท่านแล้วนี่ข้าจะอยู่กับพวกท่านทั้งชาติข้าไม่ออกเรือเด็ดขาด
คือเดี๋ยวจิ้นหลัน
นี่
คุณหนู
เดี๋ยวลูกอ้าวอีกแล้วโอ้
คุณหนูคะ
เฮ้ย
ยลูกเรานี่พิลึกจริงๆไม่เข้าตามตรอกไม่ชอบออกทางประตูชอบโดดหน้าต่าง
กลุ้มใจ